ภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์
ไหนแม็กไปน้ำผู้ใด
วัฒนธรรม ท้องถิ่น ถ้าไม่อนุรักษ์ไว้ก็จะหายไป ต้องมีคนสืบทอด
คือหยัง
ถ่ายทอดกันเป็นรุ่นๆไป ประดับ
พวงมาลัยสายลุง
กองบุญพวงมาลัยสายลุง
ผูกไปที่เสาเลยนะผูกผูกอ่ะ
ช่วยกัน งานบุญก็คืองานช่วยกัน ต่างคนต่างช่วยต่างคนต่างแสดงฝีมือแต่ละฝีมืองานฝีมืองานศิลปะผสมปนเปกัน งานธงงานพวงมาลัยเป็นงานฝีมืองานศิลปะ งานฝีมืองานศิลปะ จากฟ้าเสิร์ชดอกไม้สดณบุรีรัมย์อาชีพทำมาหากิน แต่ละคนแต่ละผู้มีอาชีพแตกต่างกันถนัดแตกต่างกัน ชีวิตมนุษย์สลับซับซ้อนการทำมาหากิน ฝีมือคนละด้าน ถนัดคนละด้าน แตกต่างกันออกไปยังดีอยู่ใช่ไหมเออ
ใจบาทละใจบาทละแปดสิบ
เท่าไหร่แล้วอายุแปดสองโอ้โอ้ไม่ธรรมดา
ได้ก็ได้หลายกว่าบ้าน
แปดสอง
ก็ได้คือเราได้หรอก็ได้คือเราสามตัวก็ได้บาทละสี่ร้อยห้าร้อย
ร่วมด้วยช่วยกัน
ซื้อสองเก้าสองซื้อก็ไม่เกี่ยว
เมื่อบุญมาคุยเรียนน้ำจังหน่อยอยู่
ฮะ
เลี้ยงมาคุยเรียนน้ำจังหน่อยอยู่
นี่เรื่องมาคุยเรียนคุยหลีรถเปียง
คุยดีนั่นแหละคุยดี
อ่า